ไอ้ ถือตัวใดครับ
58จ้ะ
58
จ้ะ
ปา
น้องเพิ่นหยิบให้
อ๋อน้องเพิ่นยิ้มให้
จ้ะ น้องเพิ่นหยิบลูกบอลในหันให้ เมื่อวานเนี่ย
มาเมื่อวานโค้งสุดท้ายเลยแม่นบ่
จ้ะมา จ้ะ
ไปดูจับได้เลขตัวใดเนาะเบิ่งในเมื่อกี้นี่ เลขตัวไหนเมื่อกี้นี่ ไหนดู
เดี๋ยวเมื่อกี้จับได้
สองตัวสามตัววะ
สามตัว
เออมันบานเด้อ
ให้ลูกสาวเพิ่นนั่น
เลี้ยงเบิ่ง นี่ลูกสาวเพิ่นจับให้เนาะโอ้ยได้ 258เนอะวันนี้วันพระด้วย
ลูกสาวจับไว้ จ้ะ
258
ให้ลูกสาวมันจับให้
เลขสวยเด้อมันมาในเฮงนะครับเด้อมาจากไสเนาะนี่มาจากไสเนาะ
จ้า บ้านนาดีจ้ะ
บ้านนาดี
จ้า
มันมานเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวดูฝั่งพี่คนนี้ก่อนมาด้วยกัน
จ้ามานำกัน
เลขไทย 465โอ้เด็กงามเด้นี่เลขงามเด้มันมาในเฮงเด้อ
465
บ้านนาดีบ้านมาจากบ้านนาดีมาขอพรแม่จุฬามณีขอให้สมปรารถนาทุกท่านเด้อขอให้เฮงๆปังๆเด้อ เอาลอตเตอรี่มาแล้วเด้อผู้ใดที่เสียงลอตเตอรี่มาแล้ว โอ้เสีย
ลูกสาวจ้ะ
เอาไปลูกสาว
จ้า
เออ หยิบเราหมานเลยเนาะ
จ้า มาเทื่อแรกนะ
มาครั้งแรกเมื่อวานเนี่ยเนาะ
จ้า
ชนเล่นมาครับ
มาสามคนแต่ว่าถือคนเดียว
เอามาสามคนถือคนเดียว
จ้า
<laughs> เอ้าบ่หมานเนาะเขา เพิ่นบ่มักเนาะเลขบ่มักแม่นบ่
เพิ่นบ่มักนำ
เออบ่มักนำเออก็นั่นแหละดวงไผดวงมันหมานไผหมานมันเพิ่นก็ยังว่าอยู่
ขนาด มานำกันเพิ่นยังบ่เอานำเนาะ
เออ
เขาบ่มัก
<laughs> บ่มัก
เขาจะกินให้แป๊บเดียว คือเขาเห็นลูกคนตายว่าเขาไปกินเลยนะ ให้เขาจะกินมาเจ้ามาฆ่า
บ่ติดบอกว่าใส่เทียนใหญ่ก่อนจากนั้นไปดับให้เขา
เนี่ย เพิ่นถูกหวย58นะครับ58เมื่อวานก็คือวันที่16มาวันที่16เด็กหน่อยอีหลาเพิ่นลูกสาวเพิ่น นะครับ จับปิงปองได้ เลข3ตัวแม่นบ่พอได้เบิ่งอยู่
จ้าเพิ่นได้258
258เพิ่นก็ไปตัดเล่น58ผู้อยู่ข้างๆมานำกัน บ่ถูกครับนี่ <laughs> บ่มีโชคบ่มัก
สาวหวยตัวหน่อย
เออ
เขาบ่เอาเขาบ่มัก
เออบ่มักบ่มักก็บ่ถูกเห็นบ่ผู้มักคนก็ถูก นี่ ดวงไผหมันไผหมันมันนี่แหละครับ นี่ครับเอา สาธุสาธุนะครับขอแสดงความยินดีกับเพิ่นล่ะ
ไม่เด้อเจ้า
เด็กนำโชคนะครับ ให้แม่ถูกหวย58เลขล่างนะครับ ถูกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เปิดก็มาถวายน้ำแดง ฮะ เอาอีกบ่นี่
อีกจ้า
บ่ <laughs> กำนันเจ้าอยากได้เลขน้ำเพิ่นบ่นี่โอ้เด็กนำโชคนี่ ของแท้ เอา3ลูกเลยนะ
จ้า
อ๋อ
จับขึ้นจังซี่ล่ะ
หมออยู่บ้านกระจับจังมันกระจับแต่จังสีเห็นบ่
เลข6เลข9
เลข6เลข9
เลข9
อันเลข9มันบ่นั่นอ๋อ เอาเลี้ยงเอาเลี้ยงเอาหมักเลี้ยงไปได้กะจับ ใส่เอา ไอ้หมักหยังบ่นี่ หมักแบบไหน
294เพิ่น
โอ้ยหมักแบบนี้294
จ้า
มันก็เหลือมื้อนี้วันที่17
17
มันก็หลายมื้ออยู่ได้แสดงว่าเจ้านี่ต้องเอาไปเล่นหวยหุ่นหวยหยังเนี่ย
หนูสิกลับกรุงเทพแล้ว
อ๋อสิกลับกรุงเทพอ๋อก็เลยเอาไว้กันเลย
เอาไว้ก่อน
เอาไว้กันเอาไว้ก่อนไหมล่ะ อ๋อจกกระจกบัดนี้ <laughs> ยาย ยาย สงสัยยายจะหมานได้บัดนี้
จังแล้วเนาะ
อ่ะ
8 6 789 789
ของยายของยาย
789
ของยาย789โอ้เลขเรียง
เออ
เลขเรียงเลยยายนี่
บ่
789เนาะ
จ้า
อยากได้น้ำเขาเลยมาอีก
อยากได้น้องเขาก็มาเอง
จ้า
อ๋อ
หนูจะกลับกรุงเทพเลย
สิกลับกรุงเทพ
จ้ากลับอื่นก็เลยเพิ่น
ลูกสาวได้หรอไปน้ำไปกัน
บ่ลูกสาวอยู่น้ำยาย
อ๋ออยู่น้ำยายลูกสาวอยู่น้ำยาย
อยู่น้ำยายเลยบ่ได้ไปโควิดหลายแล้ว
โอ้อ่ะ เดินทางปลอดภัยแสดงว่ามาสงกรานต์เนาะ
จ้ามาสงกรานต์
มาสงกรานต์
มือแรก
อ๋อ
เพิ่นมาจกให้
ก็ยังหูว่าที่นี่มีแม่ตะเคียนทอง
โอ้ยเขาเว้ากันน่ะ
เขาผู้ใดเว้ากัน
อันเขาลง YouTube อยู่หยังนั่นล่ะ อยู่บ้านน่าจะไกลก็เลยแวะมานี่มาสนมประจำมานะ
อ๋อ ครับ
จ้ะ ก็เลยว่าผ่านมื้อวานก็เลยแวะมา
แวะเลย
จ้ะ
ก็มีดวงเลย เออนี่ฮะลูกสาวเบิ่น
จ้า
ลูกสาวอายุจักปีแล้วครับ
7 ปีนี่
17 ปีนี่จ้ะ
7 ปีนี่
สวัสดีค่ะ
โอ้ทำไมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยกมือ
ยกมือหน่อย เออ
เพิ่นเจ้าไห้เมื่อวานนี่ก็เลย ซื้อก็เลยถือแต่ว่าเพิ่นให้ครึ่งเดียวนั่นน่ะ
ให้ครึ่งเดียวก็เอา ขอให้ถูกเนาะ
จ้ะ
ดีกว่าบ่ถูกนะยายเนาะ
จ้ะ
บ่ได้ประชดได้ยาย เออบ่มัก นี่แหละบ่มักบัดนี้จำไว้เด้อนี่เลขบ่มักโอ้ยบ่มักดอกไปจากไหนล่ะเนาะ อ่ะของดีครับสวัสดีครับผม ครับเดินทางปลอดภัยเด้อครับเด้อครับ ไปเลย มาจากบ้านนาดี น่าจะเป็นบ้านนาดีตำบลหนองอียอ ตำบลหนองระฆังใช่ไหม บ้านนาดีตำบลหนองระฆังอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับเดินทางมาจากกรุงเทพเมื่อวานนี่เพิ่นมา เพิ่นกับพาลูกสาวและพาญาติมาขอโชคที่แม่จุฬามณีนะครับก็ได้จับได้เลขนะครับ58 58เพิ่นก็ถูกหวยไปเพิ่นก็เอาน้ำแดงมาแก้บนถูกบ่หลายครับเพิ่นจ่ายครึ่งหนึงเพิ่นว่า นะแต่ว่าคนที่มานำนี่ ก็มาอยู่แต่ว่าบ่เอานะ บ่มักเลขบ่มักบ่นะ <laughs> เลขบ่มักก็เลยบ่ถูก อ่ะนี่เป็นบรรยากาศนะครับที่ แม่จุฬามณีนะครับ วัดศรีสว่างโคกสะอาดตำบลสนม อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ครับ
ไม่เกี่ยวกับของหวยด้วย
อันนี้ทำงานไม่เกี่ยวกันนะครับไม่เกี่ยวนะ เห็นถ่ายพระอย่างนี้อย่าบานะ ก็คือไอ้ตรงที่เห็นนะครับพระท่านช่วยนี่พระทำแท้นะฮะพระของแท้พระทำ ทำมณฑป สร้างมณฑปขึ้นมาใกล้จะเสร็จแล้วประมาณ 80% ละตอนนี้นะใกล้จะเสร็จแล้วสวยงามมากครับแต่ลุงกำนันกิติบุญศรีนนยางที่เดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่น ก็มาอยู่ตั้งแต่มาหลายวันแล้ว3 วันแล้ว ยังไม่กลับครับ สงสัยจะได้อยู่สุรินทร์นะครับ <laughs> ถ้าอยู่กว่าได้สงสัยสิมักสาวละวัน <laughs> เอาครับผมคงจะ ไว้เท่านี้ก่อนนะครับนี่เป็นโชคเรือของโชคลาภนะครับวันนี้น่าจะทยอยกันมา แก้บนกันหลายครับเพราะว่าหวยนี่เข่าหลายคนนะเข่าหลายคนเดี๋ยวผมสิทยอย อัพคลิปลงให้นะครับว่า ผู้ใดถูกหวยผู้ใดคลิปไหนถูกหวยบ้างนะครับแต่ถ้าใครติดตามผมอยู่นะก็คงจะทราบนะครับว่า คลิปไหนที่เขาถูกหวยบ้างนะครับ โอเค <coughs> เอาละ ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับสวัสดีครับพบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมตุ้งกระครับมือหนึ่งถือกล้องนะครับมือหนึ่งไม้ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ